ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ชุดพร้อมส่งนะครับชุดนี้ ชุดส่งไปร้อยเอ็ดนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง สวยๆนะครับพร้อมรากพร้อมปลูกเลยนะครับชุดนี้ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยปลูกนะครับอยากให้ทดลองอยากให้พี่น้องได้ปลูกกันสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ชุดพร้อมส่งชุดพร้อมรากพร้อมปลูกนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นไผ่ชนิดที่มีความหวานอร่อยกรอบ นะครับรสชาติดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็น หนึ่งในสายพันธุ์ยอดนิยมนะครับตลอดระยะเวลากว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาก็คือมีความนิยมเป็นอันดับต้นๆของบรรดาไผ่ทั้งหมดนะครับประเภทกินหน่อนะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งตอนนี้ก็มีต้นชำที่พร้อมปลูกนะครับ พร้อมรากพร้อมปลูก ผมมีย่อยๆอยู่ พอสมควรนะครับถ้าหากว่าท่านสนใจที่จะปลูกก็ทักแอดไลน์กันเข้ามาโทรสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เลยแล้วก็จะแนะนำวิธีการปลูกเบื้องต้นด้วย แนะนำวิธีการปลูกเบื้องต้นแนะนำสำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่ ส่วนมือเก่าก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับถ้าหากว่าท่านสนใจที่จะปลูก แล้วก็มีการวางแผนที่จะปลูกไผ่ชนิดนี้ด้วยวิธีการยังไงก็แชร์ประสบการณ์กันได้แนะนำเบื้องต้นกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ผมก็จะขอความรู้จากเพื่อนๆที่อยากจะปลูก พันธุ์ไผ่ชนิดนี้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆต่อกันนะครับแบ่งปันประสบการณ์ดีๆสำหรับการปลูกไผ่คนที่รักไผ่นะครับ โทรสายตรงนะครับแอดไลน์สำหรับต้นพันธุ์ มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าจะเริ่มปลูกในปีนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่ก็ลองแชร์ประสบการณ์กันดูแอดไลน์เข้ามาสอบถามโทรสายตรงเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับท่านที่สนใจต่อพันธุ์ต้นพันธุ์ก็มีแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับ